สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม มีรองเท้านารีสุขกุลครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจกล้วยไม้ป่าแท้จากประเทศลาวนะครับผมรองเท้านารีสุขกุลนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายาก รูปดอกผมขึ้นให้ดูครับ รองเท้านารีสุขสกุลเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากดอกสวยครับผม อันนี้หนึ่งชุดแบบนี้ของเรามีประมาณหนึ่งต้นสองต้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณสิบต้นนะครับผมต้นใหญ่กับต้นเล็กด้วยนะครับผมชุดนี้หกร้อยบาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม ดอกสวยครับผมดอกสวยสำหรับท่านใดที่สนใจนะหนึ่งชุดแบบนี้หกร้อยบาทรวมส่งสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รองเท้านารีสุขกุลนะครับผมห้าชุด สองพัน บาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทแอดไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับถ่านหินนะครับผมชอบร่มรำไรรองเท้านารีสุขกุลขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ